ทุกคนครับ ผมขึ้น season pass ใหม่เนี่ย เพิ่งรีได้ไม่ถึง สามสี่ วัน ผมสามารถขึ้น rank สูงสุดได้แล้ว Infinite คือผมก็งงนะนะครับ ถ้าใครอยู่ Infinite เนี่ย มันจะรี Battle Pass ใหม่จะรีมาถึง Vibranium ครับ ถึง เจ็ดสิบ นะ แล้วก็ไต่ให้ถึง หนึ่งร้อย ใหม่นะครับ แค่นี้เองนะครับ แต่ผมทำได้สถิติใหม่คือภายใน สาม วัน เออ บอกเลยครับ deck นี้โหดมาก จะเป็น deck อะไร มาดูกันครับ อ่า เนี่ยเฉลยแล้ว deck นี่แหละ <laughs> โอเคครับ ก็หลังจากที่ผมอัพคลิป Mavel Snap มาตั้งแต่ช่วงนั้นนะครับ ก็เปลี่ยน deck เยอะมากนะครับ นะ นี่ครับ ก็จะมี deck ปั่นทอนหัวใจนะครับ นะ Toxic นะครับ เขาจ้องจะเล่นคุณนะครับ นะจะเอกบุญเรืองแยกเงาพันล่างนะครับ นะ ซึ่งเราไม่ได้รีวิว เพราะมันเป็น deck เล่นนะครับ deck ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับ ไม่เชิงว่ารีวิว เป็น deck ที่ไต่ rank และเกรียนมาก คือ deck one turn kill นะครับ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ การ์ดนี้นะครับ ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าไว้กัน Killmonger นะครับ เพราะ deck นี้มีหนึ่ง Energy ถึงสี่ใบนะครับ นะ ได้แก่นะครับ โอ้ย นี่ Sunspot นะครับ Ant-Man นะครับ Quinjet ไว้ใช้คู่กับ Moon Girl นะครับ แล้วก็ Rocket Raccoon นะครับ สี่ใบนะ อันนี้ผมเนี่ยผมบอกว่าจาก เค เค นะครับ ใน stream ตั้งแต่หลายเดือนแล้วนะครับ เพิ่งเกมเปิดประมาณเดือนสองเดือนนะครับ เออ ผมก็เลยเอามาลองเล่นดู แล้วผมปรากฏว่า เฮ้ย โหดนี่หว่านะครับ Win Connection นะครับ มีหลายหลายใบมากๆ เช่น Sunspot อันนี้ไว้สำหรับสำหรับที่ว่าเขาใช้ Storm ปิด แล้วพอพอเดินว่าเราเอ Sunspot ลงในพื้นที่นั้นพอดี ก็จะ buff damage ได้ Ant-Man ก็ส่วนหนึ่งครับ นะ ต้องมีสี่ใบนะครับ นะ โมโจ ทั้งสองพื้นทั้งสองพื้นที่เต็มนะครับ ทั้งหมดสี่ใบจะเป็นแปดจากสองนะ เออ นี่ก็เกรียน มาจิกครับ เอาไว้ปั่นไฟตรงข้าม เออ ไว้ปั่นไฟตรงข้ามนะครับ ชาเวส อันนี้คือกันมือเน่านะครับ คอสโม นะครับ เออ นะครับ deck นี้ในอนาคตอาจจะเป็น deck สีรุ้งนะฮะ เออ ต้องรอติดตามนะครับ คอสโมนี่ควรความสามารถนะ ก็รู้อยู่แล้วนะ ชีฮักครับ นะ Energy ลดลงหนึ่งตามจำนวน Energy ที่เหลือใน turn ล่าสุด ถ้าสมมติว่าเราลง Sunspot ไปเนี่ย นะจะนี่จะผมอ่ะเดี๋ยว นะถ้าเราลง Sunspot ไปเนี่ย แล้ว turn หกเราไม่ลงเรามีมาจิกมาจิกอยู่แล้วอะลงมาจิกไปแล้วอะ Sunspot จะ damage เพิ่มนะครับ อ่าอินฟินอร์อันนี้ก็รู้แล้วนะครับ ถ้ามาจิกลงเราลง turn สุดท้ายสไปเออเป็นการสไป นะครับ นะมูนเกิลก็ถ้าสมมุติว่ามีชีฮักกับอิฟินอร์ ถ้ามีชีฮักก็ก๊อปชีฮักเลยครับอิฟินอร์ใช้ใบเดียวอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่ง damage ถ้าสมมติว่ามีควีนเจ็ต แล้วมูนเกิลก๊อปอิฟินอร์จะเหลือห้า Energy ถ้ามีสนามไททันจะเหลือสี่ มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ นะสำหรับผมนะ ถ้าคุ้มสุดคือ double ชีฮักนะฮะที่ก๊อปมานะ ถ้าอยากเห็น combo นี้แล้วนะครับ ก็ มาดูกันว่าเนี่ยนะครับการ์ดใหม่นะครับเออ ในใน turn ขออ่านเลยสิ ใน turn ที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ลงการ์ดบอกบอกเลยว่าการ์ดเนี้ยควรจะมีนะ เออ เดี๋ยวขออนุญาต เตรียมตัวสักครู่หนึ่ง โอเคครับก็ วันนี้เราจะมาเล่นให้ดูนะครับว่าสองสองตาเนาะเพราะว่า เอาให้รู้เลยว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ deck นี้นะฮะ เจอแลนฮะ นี่คือขึ้นร้อยแล้วนี่คือตาแรกหลังจากที่ขึ้นร้อยนะครับ ในซีซั่นนี้นะ ก็มาดูกันว่าเขาจะเล่น deck อะไร เป็น combo เซอร์ไพรส์แหละ บอกเลยอะชีฮักเนี่ย เรามีมูนโกอยู่แล้ว โอเค มันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ ผมคิดว่ายังไงชนะแหละ snap เลย ดี ที เอ็กซ์ เนี่ย ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่า มันสุ่มการ์ดใหม่ นะฮะสุ่มการ์ดสิบใบแทนที่ deck ของพาราไฟ ในกรณีนี้ใน deck เหลือกี่ใบ ใน deck เหลือสิบพอดี ไม่ใช่หรอก เพราะว่า โอเค เนบูล่าซะด้วย เฮ้ย เรามีชาโดว์อ่ะ <laughs> เฮ้ย มีคนมีคอน <laughs> เจ็ดกูแน่เด็กเกีย ให้ให้เนบูล่ารับ damage หน่อยแล้วกัน นี่ โอ้โห เออ เราไม่มีมาจิกนี่หว่า ทาฟอร์แมรี่ฮะ มูนเกิล ปึ๊บ ปึ๊บ turn นี้ลงอะไร อ่ะตัวนี้ไม่ลงครับ ชีฮัก โอ้โหเฮียแล้ว อย่างนี้เอาอะไรไป ซีโร่ และ สวอตมาสเตอร์ ตัดชีฮัก ชิบหายแล้วเหลือใบเดียว วิ่งสู่เอจี โอเคว่ะ ถูกสกาเลวิทว่ะ เฮียแล้ว กูสู้ยังไงวะเกมเนี้ย ฮะ สโนการ์ด สโนการ์ด อย่างเงี้ยเหรอ กูว่ามันแปลกๆนะ ไอ้เหี้ย ไม่ต้องเล่นอ่ะ กูบอกเลย ปึ๊บ <laughs> ซีโร่ ปิดความสามารถเลยดิ สู้ยังไงวะเหี้ย โอ้ ผมก็กะอยู่แล้วว่าถ้าลงสองใบจะลงอะไร เออ เสียท่าเลยไหมล่ะ น้ำตาลนี้เป็นดิกทีเอ็กครับ ทำอะไรไม่ได้เลยฮะ การนั้น การนั้นโคตรดีสโนการ์ดอะ ที่ได้มานะครับ อ่า เจอคนเดิมครับ ได้เวลาแก้แค้นแล้ว ฮ่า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  เสียสี่คิวมึงต้องเอาคืนมาให้กูเดี๋ยวนี้นะไอ้สัส ผมรู้แล้วแหละมันเป็นเด็กเดวิล่าครับ แต่ว่าเราต้องดูอีกทีว่าเกมนี้เป็นเด็กอะไร เนบิวล่าครับ มาแย่ครับ วอร์เมีย เปิดโล่ครับ การไม่ถูกทำลาย เป็นไง ตึงไปไปมุ้ย แดดเดวิล แอสการ์ด เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งสแนปครับ ถ้ามีมาจิกขึ้นแล้วสแนปเลย อืม เรียบร้อย สแนปได้ ให้เขาจบการ์ดสองใบก็ได้นะจริงๆอะ เพราะว่าเราก็ไม่นี่อยู่แล้ว ชางชี เพิ่มพื้นที่ว่าง โอเค เขาไม่มีแล้ว ชางชีอะ เราก็เล่นสบายแล้ว อืม นี่ขนาดอ่านเกมขั้นสดเนี่ยเราเราลองอ่านดูด้วยว่าเนี่ย ด็อกเตอร์อีกแล้วเหรอ ชีฮักสองใบเลย เฮียมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย ชิบหายแล้วอย่างงี้ หูช็อกเลย เอาแล้ว เชี่ยด็อกเตอร์โคตรกวนตีนอ่ะ กวนตีนสัตว์เลยอะ ชาเวสครับ ตอนนี้ผมยัง ผมจะจะลงอะไรผมยังไม่รู้เลย ผมลงเล่นซ้ายนะ อืม ดูดิเขาจะเล่นอะไร ชนะ ผมก็งงนะ ทำไมไม่ลงนี้ เออ ชัยชนะเป็นของเราครับผม โอ้โห นะ ด็อกเตอร์ดึงชีฮักสองใบ งงมาก มึงไม่ลงอีฟินอร์ดวะ อะไรเงี้ย ทั้งทั้งที่ชางชีอ่ะเขาลงแล้ว เออ มึงไม่ลงอีฟินอร์ดสองใบอะ โอ้ ตายตายอย่างงี้ แต่ยังดีครับ เขาเล่นขวาหมดเลย เราก็ชนะได้ โอเค เหมือนมาเหมือนมาการรีวิวแหละ แต่เหมือนเด็กๆไม่ ไม่ใช่หรอก ได้คิวคืนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ